ครับแม่จันสวัสดีคร
สวัสดีค่ะแม่จันสวัสดีค่ะ
ั บ งวดวันที่16แม่จันฝันดีเนาะครับเนาะ
อันดีอยู่ก็ไม่ถูก
บ่เสียงบ่ค่อยได้ยินครับ FC ฝันแนวไหนครับคุณแม่จันครับ
โอ้ยฝันว่าไปตรงไหนตรงหน้า
โอ้ขอโทษขออภัยค่ะ
ไปรอตรงไหนตรงหน้า
บ้านนี้ครับ จักหยังก็ห้อยมาก สามแผ่นเลย แผ่นหนึ่งเขียวแผ่นหนึ่งแดงก็อยู่กลาง
อีหยังลอยมาครับคุณแม่
อันมันเป็นคือวาว
วาว
เออเป็นคือวาว
วาวลอยน้ำมาหา
อันไม่ร้อยทั้งโคกอ่ะไม่ร้อยมาหาไม่ไงบัดมันสามบาท
ครับวาวสามอัน
อันหนึ่งสีเขียวอันหนึ่งก็สีแดงอันหนึ่งก็สีขาวทั้งขอบ
ครับ
ค่ะ
บางร้อยมากบางไม่ไงก็เอิญใส่ลุงเชียงเนาะ ลุงเชียงก็เอากับหัวเงี้ยหัวกับเมียมาไม่ไงกงกับปูไว้บาง ก็เห็นกบไปบาง
คนกับปูเห็นกบอีก
เออเห็นกบต้อง
ค่ะ
บางในห้องมันตามันก็เหลือกเมาเมาเงี้ยกบก็เยอะนั่นแหละพี่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาไม่จกเอา
ค่ะ
คือบ่จกเอาครับคุณแม่จัน
บ่จกมันบ่ให้จกมันถือล่ะ
เป็นหยังครับ
ค่ะ
หลานก็
หลานตื่นอีกแล้ว โอ้
ค่ะ
ย
บางกันยังเป้ก็จะว่า สองสอง
จังไหนจังว่า22ครับ
นี่แปลใหญ่ตัว
สองสองตัวอัน
มีเก้ามีกบก็สิเก้าแล้ว
กบกะสิเก้าได้เนาะครับคุณพ่อสาลีครับ
แปดสองสองเลยอ่ะ
กบก็สิเก้า
คุณพ่อสาลีแฟ
อันนั้นก็จะว่า
ต้อง
เออ
922อ่ะ
ถ้าว่าน้ำหูก็ห้าเก้าห้าเก้าศูนย์เลย
อืม
ตามันก็เหลืองมุ่นมันกึ่งอยู่สิเก้า
เออมันก็กีกาทำให้จกเอา ข้าห้อง
90
กบกับหนึ่งโตกับ
90
หูมันก็
กับ
91
วงกลมๆ
91บางทีอ่ะ
กบกะเก้ามือจับกะห้า
มันจะสั่ง
จับกะเจ็ดก็มีเนาะครับเนาะ ครับ
อันเราน้ำแปะก็ถือแปะน้ำวาวน้ำสีเนาะ
ครับตัวไหนครับแม่จัน
วาวก็ถือว่า32เบิ่งสั่งแล้ว
จังไดคือว่า32ครับ
อัน32ที่เพราะว่าอันพระหุ่งกับไปป่าคนยางน้ำปั่น
ลุงกับแม่ป้าสองคนแล้ว
เออสองคน
วาวสามดวงวาวสามดวงสามอัน
เออวาวสามดวง
32แปลกับวาวนี่32แล้วก็แปลกับกบเป็นตัวไหนครับบัดนี้
ก็จะไป32เหรอ
แปดไม่ได้ใช้อีกครับคุณแม่จัน
กบก็จะไปเก้าว่า
ว่า
คุณพ่อสาลี มันเป็นแนวไหนครับ
คือคันกบนี่คันเกี่ยวกับกบนี่บ่มีตัวอื่นมีแต่เก้าอย่างเดียว
กบมันมีแต่เก่าเด้
กอกบกอเก้าบ่มีแปดแต่แปดก็คือปลา
บ่มี บ่มีปอแปดเด้เนาะครับ
ก็จะ 932เลยทันที
คันปลานี่สิมีแปด
กบตัวหนึ่ง
กบก็เงินแดง
91ค่ะถ้าแปลเนาะค่ะเนาะ
91 ก็ได้
ก็แปลง่ายๆกับกบตัวหนึ่งก็91
เออ 91
90ที่ตากบตากบก็มันกึ่งเนี่ย
ครับงูมันก็กลมๆอยู่แล้ว
หูมันก็กลมๆเนี่ย
ครับ
คันตีหูก็หูก็หาอยู่
ค่ะ
งูหาอีก
ตาก็อยากมอง
หูหาหูหก
อ่า เอาตัวไหนบาทนี่สามตัวครับแม่จัน
ก็สิเว้าคือบ่ใหญ่เว้าสิว่า สาม
592บ่ครับหรือเอาตัวไหน
เอาเขาว่าน้ำตีก็คัน ตีความเบิ่นฝันนี่ตีเพราะยังนี่ตีเป็น5950หรือ059
059950ครับ
เออ
เอาให้ FC แปรซอยนำเนาะครับแม่จันเนาะ
อืม
แต่สองจอนแต่สองตัวนี่คือ3223
อืม
ครับ FC เอาลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งครับฝันจังได๋อีกครับบัดนี้คุณแม่
ก็เท่านี้แล้วก็จบก็นี้ก็
โอ้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังฝันสั้นๆซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
ฝันเท่านั้นจังว่าใหม่คือละรุ่น
จังมาใหม่เนาะครับเนาะอุ้ยขอบคุณหลายๆครับแม่จันเป็นผู้ที่ฝัน
จังมาใหม่ อืม
ขอบคุณค่ะ
แม่นครับ
อืม
แม่จันขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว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 ครับ 22นี่เอามาแต่ไสครับว่า22นี่ครับ
สองสองกับ ว่าเอามาแต่ไหนก็ว่าไม่ป้าสองคนกับผัวผมว่านางเงี้ยงกัน
โอ้ ครับเอาลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
บ่ได้ผัว แสดงว่าได้ผัวนี่แม่นบ่แล้วตอนนี้ตีไป22
บ่ผัวมันไปเจ๊กกัน
อืม
แต่ว่ามันเจ๊กก็ตายแต่ว่าลุงบ่ตาย
โอ้
ขนาด
นะ
ขนาดหนึ่งหนึ่งยังมาเนาะครับเนาะทางหน้าเนาะครับเนาะ22มันก็อาจจะมากก็ได้ครับ
อืม ก็สิเก้าหนึ่งก็ประจัก
ครับ
เอาเบิ่ง
ตัวบนกับล่างล่ะ
อืมก็บงกลาง
อยู่บนกะลาง
เลขอยู่ในนี่ล่ะ
อยู่วนอยู่นี่นี่ละ
อืม
บ่ไกลบ่ไกลเพราะไงฝันก็แล้วกันล่ะเลขนี่
ครับ อุ้ยขอบคุณหลายๆครับคุณแม่จันขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่จันขอบคุณค่ะ
จะมาใหม่สิ
ครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้ครับหน้าจอครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่จันค่ะท่านผู้ชมแต่ตีเป็นเลขก็590แล้วก็32แล้วก็91ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่จันเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16พฤษภาคมพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมี3ดาวกัสลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะ แต่อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ทาปากสามเทือทาคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ